มาแล้วนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเลขงวดนี้มีลุ้นค่ะ รถแห่ไอ้ไข่ประเพณีชักพระอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ไม่พ้นส่องตาไม่กระพริบ เลขรถขบวนแห่ไอ้ไข่วัดเจดีย์หวังผลสัมฤทธิ์ตามความเชื่อนะคะ ขอได้ไหว้รับ และแน่นอนว่าแห่ครั้งนี้สิ่งที่ถูกเพ่งเล็งนั่นก็คือ เลขจากทะเบียนรถแห่นะคะ อัญเชิญรูปปั้นกุมารเทพนั่นเองค่ะ ส่วนเลขป้ายทะเบียนนั่นก็คือ บท หกเจ็ดหนึ่งสาม ประทุมธานีค่ะ ส่วนเลขสามตัวนะคะ หกเจ็ดหนึ่ง และ หนึ่งเจ็ดสาม ค่ะ สามารถนำไปเสี่ยงโชคในวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้นะคะ และตัดสองตัวได้ หกเจ็ด และ หนึ่งสาม ค่ะ เน้นย้ำนะคะ หกเจ็ด และ หนึ่งสาม ค่ะ ก่อนเกลี้ยงแผงนะคะ ส่วนเลข หนึ่งสาม นะคะ ก็ตรงกับเลขดังนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะนำไปตัดเองได้นะคะ หรือนำไปเสี่ยงโชคได้นะคะ กับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ เป็นความชอบและความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ